Hi students, welcome to Crystal Tutor. วันนี้นะคะ เราก็จะมาติวสอบเข้าม .สี่ แกรมมาบทที่ สอง กันแล้วนะคะ ในเรื่องของ adverb นั่นเองนะ บทที่แล้วที่เราเรียนกันไปในเรื่องของ adjective เราก็พอจะเห็นค่าหน้าค่าตา adverb กันมาบ้างแล้วเนาะตอนที่ทำโจทย์ใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยเนาะว่า adverb มันคืออะไรนะคะ ในบทนี้ adverb นะ หรือที่เราจะชอบเขียนกันสั้นๆว่า adv นะคะสามตัวอักษรแรกของ adverb เนี่ย adverb ชื่อมันคล้ายๆกับ adjective เลยใช่ไหมนะขึ้นต้นขึ้นต้นว่า ad เหมือนกันใช่ไหมแสดงว่า adverb กับ adjective มันก็มีความคล้ายกันอยู่บ้างบางส่วนค่ะ adverb มันก็ออกแนวเป็นญาติกันกับ adjective นั่นแหละนะเชื้อสายเดียวกันนะคะ มันเอาไว้ใช้ขยายเพื่อบอกลักษณะเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เอาไว้ขยายเพื่อบอกลักษณะคำนาม มันเอาไว้ขยายเพื่อบอกลักษณะกริยาค่ะ มันก็เลยชื่อว่า adverb เนาะ เพราะ verb แปลว่า กริยาใช่ไหมเพราะฉะนั้น adverb ก็เอาไว้ขยายลักษณะของกริยานั่นเองค่ะ ว่ากริยานั้นมีลักษณะเป็นยังไงเนาะ นั่งนอนยืนเดินมีลักษณะเป็นยังไงเนาะกินแบบกินอย่างตะกะ กินอย่างเรียบร้อย กินอย่างสุภาพ กินอย่างช้า กินอย่างเร็วอะไรแบบนี้นะคะ พวกตะกะ ช้า เร็ว เรียบร้อย สุภาพ พวกนั้นแหละ ที่เอาไว้ใช้ขยายคำว่ากินอะพวกนั้นเรียก adverb เข้าใจยัง เข้าใจแล้วเนาะ อ่ะ adverb นะคะ มันก็มักจะเกิดจากการเอา adjective ที่เรียนกันบทที่แล้วนั่นแหละ มาเติม ly ค่ะ ต่อท้าย เติม ly ต่อท้ายอ่ะ แล้วคำนั้นเวลาแปลเป็นไทยมันก็จะแปลว่า อย่าง จุดๆๆอย่างอะไรก็ว่าไป อย่างช้า อย่างเร็ว อย่างสุภาพ อย่างตะกะ อะไรอย่างนี้ เนาะ เช่น อ่ะ slow อ่ะ slow เป็น adjective แปลว่าช้าใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะให้มันกลายเป็น adverb เราก็แค่เติม ly ต่อท้ายเข้าไปเนาะ กลายเป็น slowly แบบนี้นะคะ มันก็จะแปลว่า อย่างช้าๆ นั่นเองเนาะ slow แปลว่าช้าเนาะ เติม ly เข้าไปกลายเป็น adverb ก็แปลว่าอย่างช้านะคะ อย่างช้าๆนะอ่ะอย่างอย่างเช่น careful careful ก็เป็น adjective แปลว่าระมัดระวังใช่ไหมคะ เวลาทำให้มันกลายเป็น adverb เราก็แค่เติม เออเติม ly ต่อท้ายเนาะ เติม ly ต่อท้ายเข้าไปนะคะ carefully นะ เนี่ยก็กลายเป็น adverb และ carefully ก็จะแปลว่า อย่างระมัดระวังนะคะ อ่าเข้าใจแล้วใช่ไหมเติม ly เข้าไปเนี่ยกลายเป็น adverb และเวลาแปลก็จะแปลว่าอย่างเลยเนี่ยอย่างช้าๆอย่างระมัดระวังนะคะ อ่ะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคำที่มันต้องเติม ly แล้วกลายเป็น adverb นะ มันมีคำยกเว้นอีกแล้ว ภาษาอังกฤษชอบมีคำยกเว้นเนาะคำยกเว้นมีทั้งหมด สี่ คำนะคะ ที่ต้องจำให้ได้สำหรับ adverb เนาะคำแรกเลยค่ะ อันนี้เป็น adjective นะ good แปลว่าอะไรคะ ดีใช่ปะ good แปลว่าดี แต่เวลาที่จะเอาให้มันกลายเป็น adverb เนี่ย มันจะไม่เติม ly ค่ะ มันจะกลายเป็น well ค่ะ อ่า เพราะงั้นเห็นไหมไม่ใช่ adjective ทุกตัวที่เติม ly เข้าไปนะคะ มันมีคำยกเว้นอยู่ คำแรกเนี่ย good เปลี่ยนรูปเป็น well ค่ะ goodly ไม่มีในโลกนะคะ ภาษาอังกฤษไม่มี goodly ในโลกนะคะจำไว้นะ มีแต่ well ค่ะ เพราะฉะนั้น good เนี่ยแปลว่าดี แต่ well เป็น adverb ของ good แปลว่าอย่างดีนั่นเองเนาะ อย่าลืมพอเป็น adverb แล้วเวลาแปลอย่าลืมแปลว่าอย่างด้วยนะคะเพราะฉะนั้น well ก็แปลว่าอย่างดีนะคะคำต่อไปค่ะ hard hard แบบเป็น adjective มันจะแปลว่าแข็งใช่ไหมคะ แข็งหรือยากก็ได้เนาะ เวลากลายเป็น adverb มันก็ยังเป็น hard เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ไม่ต้องเติม ly นะ อันนี้พอเป็น adverb แล้วมันจะแปลว่าอย่างหนักค่ะเห็นไหมเวลาแปลเป็น adverb เนี่ย adverb เวลาแปลมันจะมีคำว่าอย่างตลอดเลยนะคะ hard ที่เป็น adjective จะแปลว่าแข็งหรือยากใช่ไหมแต่เวลาเป็น adverb hard จะแปลว่าอย่างหนักนะคะ เวลาขยายกริยา ต่อไปค่ะคำว่า fast fast แปลว่าเร็วใช่ไหมเวลากลายเป็น adverb ก็ยังเป็น fast เหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องเติม ly นะคะ fastly ไม่มีในโลกนะคะลูกภาษาอังกฤษไม่มีคำว่า fastly โอเคจำไว้ มีแต่ fast เฉยๆนะคะ fastly ภาษาอังกฤษไม่มีในโลกนะคะ fast ก็ยังเป็น fast เหมือนเดิมนะคะ fast adjective แปลว่าเร็ว เวลาไป adverb ก็เขียนว่า fast เหมือนเดิม แต่มันจะแปลว่าอย่างเร็วแทนเนาะอ่ะคำสุดท้ายค่ะ late ที่แปลว่าสายหรือแปลว่าช้านั่นแหละนะ เวลาเป็น adverb ก็ยังเป็น late เหมือนเดิมค่ะ แต่มันจะแปลว่าอย่างช้าหรืออย่างสายนั่นเองเนาะอ่าอ่ะทีนี้ก็มีคนสงสัยว่าหนูเคยเห็น hardly มาก่อนนะคะ ในภาษาอังกฤษ lately หนูก็เคยเห็นนะ มันใช่ adverb ไหม ใช่ค่ะ แต่ความหมายมันจะไม่เหมือนกับสองตัวนี้นะ ถามว่า hardly กับ lately มีในโลกไหม มีนะคะ แต่ว่า goodly กับ fastly ไม่มีในโลกค่ะ wellly ก็ไม่มีในโลกนะลูกนะ แต่ว่า hardly กับ lately มีค่ะ ถ้าเป็น hardly นะ มันก็เป็น adverb เหมือนกัน แต่มันจะแปลว่าไม่ค่อยค่ะ เนี่ยถ้ามี ly ปุ๊บมันจะกลายเป็นคนละความหมาย แต่ adverb เหมือนกันนะ hardly จะแปลว่าไม่ค่อย เช่นแบบ I hardly go to the cinema หรือฉันไม่ค่อยไปโรงหนังเลยอะไรแบบนี้นะ ส่วน lately ก็มีในภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่มี ก็เป็น adverb เหมือนกันนะ มันจะแปลว่า หมู่นี้นะคะ หมู่นี้ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช่น uh, you look more cheerful lately คือคุณดูร่าเริงมากขึ้นนะหมู่นี้นะ คุณดูร่าเริงมากขึ้นในช่วงนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ นะมันก็เป็น adverb ได้เหมือนกันนะคะ แต่ความหมายจะไม่เหมือนกับ late ธรรมดาอย่างนี้นะโอเค ขอย้ำอีกที goodly fastly ไม่มีในโลกนะลูก wellly ก็ไม่มีในโลกนะลูก มีแต่ well กับ fast ธรรมดานะคะ อ่ะจำไว้นะคะสำหรับคำยกเว้นสี่คำนี้นะ ไปท่องมานะคะ well hard fast late นะ well hard fast late well hard fast late well hard fast late นะคะท่องไว้ พวกนี้คำยกเว้นสี่คำนี้ไม่เติม ly ลงท้ายแต่เป็น adverb นะ ต่อไปค่ะ กฎการใช้ adverb บ้าง กฎข้อที่หนึ่งของ adverb นะคะก็คือ adverb มันใช้ขยายกริยาค่ะ ก็ตามชื่อเลย teacher บอกไปแล้ว มันชื่อ adverb เพราะงั้นมันก็ขยาย verb นั่นแหละนะ ขยายกริยานะคะ ว่าพวกนั่งนอนยืนเดินกินอะไรแบบนั้นมีลักษณะท่าทางเป็นยังไงเนาะ ซึ่งถ้า adverb มันใช้ขยายกริยาเนาะใช้ขยาย verb ตำแหน่งมันจะอยู่ตรง ตรงไหนก็ได้ค่ะ ตรงไหนก็ได้ในประโยค อยู่ได้หลายที่มาก จะอยู่หน้ากริยาก็ได้ อยู่หลังกริยาก็ได้ อยู่หน้าสุดของประโยคเลยก็ได้ หรืออยู่ท้ายสุดของประโยคก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่สี่ที่นี้ ไม่หน้าสุดของประโยคก็หลังสุดของประโยค ไม่หน้ากริยาก็อยู่หลังกริยานะคะมันจะอยู่สักที่หนึ่งเนี่ยแหละในสี่ที่เนี้ยนะ อ่ะ เช่น They walk slowly. They walk slowly แปลว่าอะไรคะ พวกเขาเดินอย่างช้าๆ ใช่ไหมอ่ะคำไหนเป็น adverb slowly ใช่ไหมเนี่ยมี ly ลงท้ายเนี่ยเป็น adverb นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adverb เนาะมาขยายอะไร มาขยายกริยาก็คือเดินนั่นเองนะคะ ว่าเดินมีลักษณะเป็นไงคะ อ่าเดินมีลักษณะอย่างช้าๆนั่นเองเนาะ เนี่ย อันนี้คือ adverb ที่เอาไว้ใช้ขยาย verb นะคะ ว่ากริยาท่าทางนั้นมีลักษณะยังไง อันนี้ก็มีลักษณะอย่างช้าๆนั่นเอง เดินอย่างช้าๆ ต่อไปกฎข้อที่สอง adverb ใช้ขยาย adjective ก็ได้ค่ะ เนาะโดยที่ถ้าเกิดว่า adverb มันใช้ขยาย adjective เนี่ยตำแหน่งมันจะอยู่ตรง ข้างหน้า adjective ที่มันขยายค่ะ มันขยาย adjective ตัวไหนก็อยู่หน้า adjective ตัวนั้นนะ เช่น That girl is very cute. That girl is very cute. เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ารักมากเลยนะคะ ถามว่าคำไหนเป็น adjective คะ อ่า cute เป็น adjective เนาะ cute น่ารักเนี่ยแหละเป็น adjective เนาะว่ามันไปขยายอะไรคะ อ่า ไปขยายเด็กผู้หญิงนั่นเองเนาะ ว่าเด็กผู้หญิงมีลักษณะน่ารักเนาะ เด็กผู้หญิงเป็นคำนามใช่ไหม คนสัตว์สิ่งของสถานที่เนี่ยสี่อย่างนี้เป็นคำนาม adjective ไปขยายคนเนาะ เด็กผู้หญิงเป็นคน เพราะงั้นอันนี้ก็ต้องเป็น adjective เนาะ เด็กคนนั้นมีลักษณะน่ารักนะคะ แล้วทีนี้คำไหนล่ะที่มาเป็น adverb อ่ะเดี๋ยวเขียนก็อันนี้คำนามเนาะ n คือคำนามนะคะ แล้วคำไหนเป็น adverb อ่ะ very ไง นี่ไง very ที่แปลว่ามากเนี่ยแหละค่ะ เป็น adverb อืม very ที่แปลว่ามากนี่ไปขยายอะไรล่ะ อะไรมากอ่ะ เออ น่ารักมากใช่ไหมมากนี่ไปขยายน่ารักนะคะ ว่ามันไม่ใช่น่ารักธรรมดานะ น่ารักมากมากเลยต่างหากนะ เพราะงั้นอันเนี้ย very เป็น adverb ที่เอาไว้ใช้ขยาย adjective นั่นเองค่ะ เข้าใจยังอ่าเข้าใจแล้วเนาะ เนี่ยเห็นไหม adverb ถ้ามันขยาย adjective ตัวไหนมันก็อยู่หน้า adjective ตัวนั้นแหละ very ก็เลยอยู่ข้างหน้า cute นะคะ ไม่ได้อยู่หลัง cute นะ ต่อไป กฎข้อที่สามค่ะ adverb สามารถใช้ขยาย adverb ด้วยกันเองก็ได้ค่ะ โดยตำแหน่งมันจะอยู่ตรงข้างหน้า adverb ที่มันขยายนั่นแหละ ก็มันขยาย adverb ตัวไหน มันก็อยู่หน้า adverb ตัวนั้นนั่นแหละนะคะ เช่น They walk very slowly อ่ะ อันนี้คล้ายๆกับข้อหนึ่งเลยเนาะ เอาข้อหนึ่งยกมาจะได้ง่ายๆ They walk very slowly พวกเขาเดินอย่างช้ามากๆนะคะ อ่ะ ประโยคนี้ slowly slowly นี่เป็น adverb ใช่ไหม slowly เป็น adverb ที่ไปขยายอะไรคะ อะไรอย่างช้าๆ เออ ขยายเดินไงว่าเดินมีลักษณะอย่างช้าๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น slowly อันนี้เป็น adverb ที่ไปขยาย verb เนาะ ไปขยายกริยา แต่ very ตัวเนี้ยก็เป็น adverb นะคะ เพราะว่ามันไปขยายอะไรคะอ๋อไปขยาย slowly เนาะ มากตัวนี้ไปขยายอย่างช้าๆนะคะ ว่ามันไม่ได้ช้าธรรมดานะ แต่มันช้าแบบช้ามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นมากๆเนี่ย มันก็เป็น adverb ที่ไปขยาย adverb ด้วยกันเองนั่นเองนะคะ เข้าใจยัง เออ นั่นแหละ จบแล้วนะคะ เรื่องของ adverb ค่ะ เพราะงั้น adverb ใช้ขยายได้ สาม อย่าง อย่างแรกขยาย verb เนาะ ขยายกริยา ตามชื่อเลยมันชื่อ adverb ก็ขยาย verb นั่นแหละสองขยาย adjective ได้ด้วย แล้วก็ สาม ขยาย adverb พวกเดียวกันเองก็ได้นะคะอืมอันนี้จะเยอะกว่า adjective นิดนึงเนาะ adjective นี่ขยายได้แค่อย่างเดียวคือคำนาม ถูกปะอะไรที่บอกลักษณะคนสัตว์สิ่งของสถานที่เป็น adverb เป็น adjective เลยนะอืมแต่ adverb นี่ขยายได้ สาม อย่างเลยเนาะ adjective ขยายได้อย่างเดียวคือคำนามนะคะอ่ะต่อไปอันนี้มีดอกจันสีแดงด้วยเขาบอกว่าระวัง linking verb นะคะ linking verb จำ linking verb ได้ไหมยังร้องเพลง linking verb ได้อยู่หรือเปล่าพวกนี้เป็น linking verb ลูกสาวซีมเก็ตพวกนั้นนะคะร้องกันได้แล้วใช่ไหมเออร้องได้แล้วนะถ้าร้องไม่ได้ก็กลับไปร้องมาให้ได้นะคะ แบบไม่ดูเนื้อเพลงนะ จะได้จำได้ว่า linking verb มีอะไรบ้าง อ่ะเขาบอกว่าระวังพวก linking verb นะ จะต้องตามหลังด้วย adjective นะคะ ไม่ใช่ adverb นะ เพราะว่า linking verb ที่เราร้องเพลงกันไปอ่ะ พวกนี้เป็น linking verb look sound seem get go go remain smell turn appear become fear taste จำไว้ตามด้วย adjective ตามด้วย adjective นะคะ ในเนื้อเพลงก็บอกอยู่นะว่าคำพวกนั้นนะ linking verb จะต้องตามหลังด้วย adjective ไม่ใช่ adverb นะคะลูกเนาะเนื่องจากว่าหลัง linking verb จะต้องเอาไว้ใช้ขยายคำนามเนาะเนี่ยถ้าขยายคำนามมันก็ต้องเป็น adjective สิถูกปะไม่ได้ใช้ขยายกริยานะคะ เพราะงั้นถ้าหนูเจอ linking verb เนี่ยพวก look sound seem get go go remain พวกนั้นที่หนูฝึกร้องเพลงกันไป ตามหลัง adjective นะลูกอืมอย่าตามหลัง adverb นะคะ พูดตอนนี้ก็เข้าใจก็จำได้แหละ พอเจอในโจทย์ข้อสอบจริงๆ นี่เหมือนคนละเรื่องเลยนะคะ โอเค อ่ะ หน้าต่อมาค่ะ มาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า exercise ที่หนึ่ง change the given adjective into adverb เปลี่ยน adjective ที่เขาให้มานะคะ ในวงเล็บแต่ละข้อให้กลายเป็น adverb ค่ะ อ่ะ ง่ายๆ นะเจ็ดข้อนี้ทำเลยค่ะ เปลี่ยน adjective ให้กลายเป็น adverb ค่ะ อ่ะทำเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนตัวเฉลยในคลิปหน้าค่ะ